รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตคือการเดินทาง และคุณเชื่อหรือไม่ว่าทุกๆที่ล้วนมีความดี ไม่ว่าคุณจะท่องเที่ยวที่ไหนในประเทศ และทุกๆที่ที่มีความดีก็ย่อมมีธรรมะ
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ
จังหวัดสิงห์บุรี
สิงห์บุรีเราไม่มีภูเขา ไม่มีทะเล ไม่มีน้ำตก แต่สิงห์บุรีเรามีวัดเก่า ไม่ใช่เพียงแค่ยุครัตนโกสินทร์ไม่ใช่แค่อยุธยา ไม่ใช่แค่สุโขทัย อาจจะถึงทวารวดีหรือมากไปกว่านั้น ดังนั้นใครมาสิงห์บุรีแล้วมีเวลาจำกัดหากมาแล้วมาเพื่อไหว้พระตามวัด จริงๆวัดมีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวัด แต่มีสิ่งที่น่าไหว้ประจำสิงห์บุรีเรา คือมาแล้วต้องไหว้พระให้ครบสามอิริยาบถพระยืน พระนั่ง พระนอน
มาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีต้องมากราบไหว้พระยืนพระนั่งพระนอน แล้วนอกจากนี้ล่ะ จังหวัดสิงห์บุรียังมีอะไรอีก จังหวัดสิงห์บุรีมีวัดหลากหลายแห่งที่เป็นจุดเด่น ซึ่งแต่ละที่ก็มีประวัติความเป็นมาที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นวัดนี้ วัดไทร คาดว่าถูกสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ลักษณะพิเศษคือเป็นวัดที่มีรากต้นไทรยึดไว้กับกำแพงโบสถ์
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะมาที่นี่แล้วสังเกตไม่เห็นพระพุทธเจ้าท่านยืนอยู่แบบนี้เลยครับ สังเกตเป็นรัศมีน่าสนใจมากที่นี่
หลังจากที่ได้ดูรอบๆแล้ว ทำให้เต้คิดได้บางอย่างนะครับ ว่าในแต่ละที่อาจจะมีอะไรมากกว่าที่เราเห็น ทำไมที่นี่ถึงได้ชื่อว่าจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อจะไปหาคำตอบนี้ เต้จึงเดินทางไปที่อาคารศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ และพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์วีรชนค่ายบางระจันครับ ที่นี่เต้ได้พบกับสจสมคิดม่วงเทศ และท่านจะมาให้คำตอบกับเราครับ
คำว่าจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ย มายังไงครับ
มันมีความหมาย หลายอย่าง มีทั้งนิทานปรำปรา
ครับ
และก็ประวัติที่เกี่ยวกับเมืองสิงห์บุรีอย่างเช่นนิทานปรำปราเนี่ย มีราชสีห์ตัวหนึ่งออกหากินไปกลางป่าเสร็จแล้วก็ไปลักพาตัวผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็มาอยู่กินในที่ถ้ำคูหาสวรรค์บริเวณวัดพระนอนจักรีเนี่ยให้กำเนิดบุตรมาเป็นชาย นะชื่อว่าสิงหพาหุ สิงหพาหุเนี่ยไปไหนก็จะไปกับสิงห์ตลอดพยายามถามแม่ตลอดว่าพ่อคือใครพ่อคือใครแต่แม่ไม่ยอมบอก จนสิงหพาหุโตเป็นหนุ่ม นะก็เลยถามแม่ว่าจะขอถามแม่เป็นครั้งสุดท้ายว่าพ่อคือใครแม่จึงบอกว่าคนที่ไปไหนไปกับเจ้านั่นแหละคือ พ่อก็รู้ทันทีว่ามีพ่อเป็นสิงห์ เกิดความอับอายตอนหลังก็เลยวางแผนฆ่าสิงห์ตัวนั้นเดียวฆ่าสิงห์ตายก็เอาความนี้มาเล่าให้แม่ฟัง
ครับ
แม่ก็เลยยังความเศร้าโศกเสียใจเอาความนี้ไปปรึกษาพระบอกว่าทำยังไงจะเป็นการไถ่บาปพระก็แนะนำให้สร้างพระพุทธไสยาสน์ยาวหนึ่งเส้นสามวาสองศอกหนึ่งคืบกับเจ็ดนิ้วแกนทำด้วยทองคำเป็นการไถ่บาป สิงหพระสุก็เลยสร้างวัดพระนอนจักรีตรงนั้นขึ้นมา
ครับ
นะ นั่นก็คือนิทานปรำปราที่เกี่ยวกับสิงห์แต่ถ้าพูดกันตามความจริงก็คือปี พันเก้าร้อยหกสิบ พระเจ้าพระศรีธรรมไตรปิฎกหรือว่าพระเจ้าพรหม มีรับสั่งให้พระเจ้าไกรสรราชผู้เป็นโอรสเนี่ยไปครองละโวธานีก็คือเมืองลพบุรี
ครับ
พระเจ้าไกรสรราชอพยพพลมาทางน้ำมาพบเมืองเก่าจึงแวะบูรณะเพื่อเป็นเกียรติประวัติของพระองค์ท่านไกรสรไว้ว่า สิงห์
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
นี่ครับ
ครับ
และอีกประการหนึ่งเนี่ยสิงห์บุรีเนี่ยเป็นหัวเมืองหน้าด่านฝ่ายใต้ของสุโขทัยเพื่อความเข้มขังก็เลยชื่อว่าเมืองสิงห์นี่มันมีหลายความหมายที่เกี่ยวกับสิงห์แต่ความเจริญรุ่งเรืองนี่มีมานานตั้งแต่สมัยทวารวดีเลย
สิงห์บุรี ยุคทวารวดี
สิงห์บุรีนี่มีความเจริญรุ่งเรืองมานานมากเลยเอาเท่าที่มีหลักฐานก็คือสมัยทวารวดีนะก็คือที่บริเวณ ตำบลห้วยชันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่บ้านคูเมือง
เอ๊ะ ยุคสมัยนั้นจะมีอะไรบ้างนะ ฮะ นี่เราอยู่ไหนกันเนี่ย ฮะ นี่มันพิพิธภัณฑ์บ้านคูเมือง โอ้ ดีจังเลย เข้าไปกัน ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ประกอบไปด้วยการค้นพบวัตถุภาชนะโบราณต่างๆในสมัยทวารวดี
นั่นก็มีหลักฐานของเมืองเก่าสมัยทวารวดีเขาได้ขุดพบหลักฐานหลายอย่างก็คือบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง
มีหลากหลายอย่างที่เต้ไม่เคยพบเคยเห็นเลย เห็นถูก นอกจากนี้ยังดูเหมือนว่าจะมีหลักฐานการค้นพบร่องรอยของพระพุทธศาสนาอีกด้วย
และอีกประการหนึ่งคำว่าสิงห์เนี่ย เป็นเส้นทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสิงห์เนี่ยเป็นตาสัญลักษณ์ประจำราชสกุลขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าพูดกันเกี่ยวพันกับสมัยทวารวดีเราจะเห็นนะ มีรูปธรรมจักรนะต่างๆนั่นก็คือบ่งบอกถึงว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยทวารวดีแล้วในบริเวณตรงนี้
ทำดีได้ดี easy life ทำดีทำง่ายแค่ใจอยากทำ